ที่รัก เราแต่งงานกันมากี่ปีแล้วอะ
น่าจะห้าปีแล้วปะ
ห้าปี ตอนนี้พี่แหละสามสิบกว่าๆปะอายุ เป็นไง คิดว่าชีวิตแต่งงานของเรา มีปัญหาอะไรปะ
ที่เราไม่ค่อยทำการบ้านเลยอะ
โอเค ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนักมากนะครับในแต่ละวัน นอกจากทำงานหนักแล้วยังมีการที่จะต้องสังสรรค์เข้าสู่สังคมในบางครั้ง ไม่สิ บ่อยเลยแหละ ผู้ชายเนี่ยเรารู้กันเองใช่ไหมครับว่าเวลาเราดื่มเนี่ย แอลกอฮอล์มันจะมีฤทธิ์ที่ทำให้ ไปส่งผลกระทบต่อตัวอวัยวะเพศของเรา เวลาทำการบ้านกลับบ้านไปแต่ละครั้ง ผมว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาของผมณตอนนี้ ค่อนข้างมากเลยทีเดียว นอกเสียจากว่าแบบ มันจะ ช้ามากเสร็จ ไวมากในบางครั้งที่สำคัญผมค่อนข้างเหนื่อยมาก ดูจากอารมณ์ของแฟนผมแล้วก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนมาก ทีนี้เนี่ยมันจะช่วยยังไงได้บ้างอะ ต้องหาอะไรมาตัวช่วย
คือตัวชี้เองอะ ก็หลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าพี่เขาอะทำงานหนักมากกลับมาก็นอนเลย ไม่ค่อยทำการบ้านหรือเวลาไปดื่มก็ไม่ไม่แข็งไม่เสร็จ จนชี้เองอะก็ไปหาผลิตภัณฑ์ต่างๆมาช่วยให้พี่เขาแบบ กระตุ้นกำลังเสริม แต่ว่าเอาจริงๆก็คือยังไม่เจอตัวไหนที่เห็นผลเลยอะค่ะจนกระทั่งชี้มาเจอตัวนี้ ตัวนี้เลยจริงๆนี่ชี้ให้พี่กินมาประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วปะ
อืม เดือนหนึ่งใช่
ใช่ตัวเนี้ยชี้ว่ามันมันปลอดภัยด้วยก็คือมันมีสารสกัดจากธรรมชาติและตัวเนี้ยเห็นผลมากเลยค่ะเพราะว่าทุกวันเนี้ย พี่เขาทำการบ้านกับทุกวันเลย จริงๆแล้วเราก็ออกต่างจังหวัดกันบ่อยมาก
ผมก็ว่างั้นนะ เพราะว่าคือคุณไม่ต้องไปฟังผู้หญิงก็ได้ ผมเนี่ยกินเหมือนผู้ชายผมกินเอง ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ช่วยแค่เรื่องบนเตียงเท่านั้น ในเรื่องของการเสร็จช้าเสร็จไว การแข็งตัวต่างๆ แต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นเนี่ย มันยิ่งเป็นการบำรุงสภาพร่างกายของเราให้มันดีขึ้น อาการอ่อนเพลียก็แทบจะไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วล่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง กระปรี้กระเปร่าสดชื่น เฟรชในทุกๆวัน ซึ่งผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มัน สำคัญพอๆกับเรื่องบนเตียงที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคู่มาก เนาะใช่ไหม
ลุงนี้น่าจะให้กินตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เออไปอยู่ในหลืบไหนมาตั้งนาน หามาจากไหนวะ
นะ